กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านพบกับจุ๊บจิ๊บเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปทุกวันพุธนะจ๊ะกับช่องฟรีสปินแป้งทอดวันนี้ก็จัดไปที่เกมวัวทองสุดหล่อของเรา Fortune ox ทุนหนึ่งร้อยบาทเริ่มต้นจัดไปที่ไม้ละแปดบาทแรกจะเป็นยังไงจะเด็ดจะแจ๋วสักแค่ไหนไปติดตามรับชมกันในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยละกันนะทุกคนโอเคยังไงก็ช่วยกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกรุงกิ้งกรุงกิ้งให้กับจุ๊บจิ๊บด้วยละกัน เจ พี สตูดิโอฟรีสปินแป้งทอดได้นะจ๊ะเออจัดไปนะทุกคนวันนี้มาเล่นพี่วัวทองสุดหล่อของเราดีกว่าพบกันอีกแล้วทุกวันพุธนะจ๊ะเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะจ๊ะเออนะฮะ เออมาโอเคไม่ต้องไปดูที่ไหนนะช่อง YouTube แล้วกันนะทุกคนเออกูจะบอกว่าให้ไปดูช่องทีวีทีวีไหนเขาจะเอากูไปลงล่ะเออผีบ้าผีบอแล้วครับทุกคนโอเคจัดไปวันนี้ไม่มีกำไม่มีอะไรมากแล้วครับทุกคนนะอยากจะได้กำไรสักหลักหมื่นหลักแสนก็เพียงพอแต่พอแล้วนะคะโอเคนะทุนระบาดของเราเอ้ยยังไงต่อโอ้โหเหลือโอกาสกดอีกเพียงไม่กี่ไม้เท่านั้นเองเฮ้ยยังไงโอ้โหจะเจ๋งแล้วทุกคนโอ้ตายห่าแล้วอุ้ย โอ้โหเย็ดเข้กล่องเงินมาโคตรเยอะ โอ้ยกี่บาทเนี่ย โอ้ยสามร้อยปะเนี่ยโอ้โหไม่ถึงสามร้อยเย็ดเข้คิดว่าจะถึงสามร้อยสักหน่อยแล้วกันมันทุกคนโอเคปรับไม้กันต่อแล้วกันขออนุญาตปรับไม้ไปที่สิบสองบาทแล้วกันมันทุกคนโอเคนะจัดไปนะจุบจิ๊บมาแววแล้วกันทุกคนเอ้ยแต่ไม่เอาสิบสองบาทดีกว่าขอเล่นยี่สิบบาทแล้วกันทุกคนโอเคนะตอนได้กำไรสามร้อยก็ไม่ต้องปรับแม่งหรอกโอเคนะทุกคนโอเคนะยังไงก็ถึงสามร้อยอยู่แล้วล่ะโอเคแต่ก็ ไม่เอาไม่ปรับละเล่นกันต่อเลยดีกว่าโอ้โหทำไมมันได้กล่องเงินบ่อยจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาแบบนี้ไม่แบ่งให้คนอื่นบ้างเลยนะเนี่ยเออจะให้กำไรแต่จับจิ๊บๆอย่างเดียวไม่ได้นะเล่นทุกวันพุธทีไรได้กำไรทุกทีเลยด้วยกันกับเกมพี่โอตองสุดหล่อคารา Fortune ox นะทุกคนนะวิธีการลงทุนก็ง่ายๆทุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะทุกคนเริ่มต้นที่ไม้ละแปดบาทแรกจัดไปวันนี้จะได้กำไรกี่บาททุกคนวันนี้ของกำไรหลักหมื่นหลักแสนก็พอแล้ววันนี้ระบบโลภมากสักหน่อยแล้วครับทุกคนวันพุธทีไรได้ตังค์ทุกทีนี่เป็นไงโอ้โหรวยจัดเลยทุกคนเออมาลงกันต่อดีกว่าโอ้จังไดละบาทนี่ขอกำไรมากกว่านี้หน่อยได้ไหมได้ปะได้ปะได้ปะขอกำไรมากกว่านี้หน่อยได้ปะโอเคนะเป็นนางสุขสุขค่ะหืมจังไดละบาทนี่โอ้ยจังไดละบาทนี่โอ้ยขอกำไรหน่อยดิมาลงกันต่อดีกว่า โอ้มาเถอะนะโอ้มาเถอะนะโอ้มาเถอะนะกระไรมามาโอ้ยมาก้อนทองของเรามาสักทีนี้เดียวเลยทีเดียวสวยงามอารมณ์จ้าสองร้อยบาทจัดไปเย็ดเค ยังน้อยอยู่แล้วกันไม่ถึงค่ะเราโอเค มาลงกันต่อดีกว่าอืม ยังไงโอ้ยนะทุกคน ไปได้เล่นเกมนี้นานนะทุกคนแต่จริงๆจุ๊บจิ๊บก็จะเล่นทุกวันพุธแหละเพราะว่าจุ๊บจิ๊บต้องนะ ลงให้เพื่อนๆดูนะ ที่ช่องฟีสเป็นเจ้าท่านจุ๊บแป้งทอดนะจ๊ะอ่าทุกวันพุธก็จะเห็นจุ๊บจิ๊บเล่นเกมพี่วัวทองสุดหล่อใครที่เป็น เอฟ ซี ขาอื่นพี่วัวทองสุดหล่อของเราก็มาพบกับจุ๊บจิ๊บได้ทุกวันพุธเวลาหกโมงเย็นเป็นต้นไปที่ช่องฟีสเป็นจุ๊บแป้งทอดนะจ๊ะช่องนี้เลยละกันทุกคนโอเคจังหวะนี้ไม่มีอะไรมากขอคูณสิบหน่อยละกันนะทุกคนคูณสิบหน่อยสิคูณสิบให้มันเป็นบนตาบนหูบนบารมีของจุ๊บจิ๊บหน่อยสิเอ้ยจังไหนละบาทเนี่ย ดีนะกล่องเงินส่วนมากไม่ค่อยได้คูณสิบหรอกนี่เป็นไงอ่างเปาคูณสิบมาดิจังหวะนี้อุ้ยคูณสิบด้วยเย็ดเก้โอเคมาสองร้อยคูณสิบโอ้สองพัน ก็เอาดิครับ ปรับไม้กันต่อดิครับเย็ดเครออะไรอยู่แล้ว มา แบบนี้แหละสวยงามอารมณ์จ๊อกอะไรทีเดียวโอ้โห รอมันตั้งเนิ่นนานแสนนานแสนนานแล้วมันตะก่อนในที่สุดแล้วก็ได้กำไรสักทีเลยละกันมันค่ะโอเคจัดไปสวยงามอารมณ์จ๊อกอะไรทีเนี้ยมันค่ะโอเค มาแล้วกันต่อดีกว่านะจังหวะนี้ สองพันจัดไปเย็ดขี้ได้กำไรเหมือนกันนี่หว่าโอ้โหเย็ดขี้สวยงามรามแท้และแต่เรื่องอะไรสักเดียวมันค่ะโอเคแปดสิบบาทจัดไปเย็ดขี้ขออนุญาตปรับไม้ต่อเลยแล้วกันมาอุ้ยยังไงลุ้นกันต่อดิเย็ดขี้จังหวะนี้หืมประทงประทัดของเรายังไงมาต้องลุ้นต่อแล้วล่ะจังไดระบาดเนี่ยอุ้ยมายังพอได้ประทัดอยู่นะเอาเรื่องเอาเรื่องก็ใช้มากันนะเนี่ยเฮ้ยจังไดระบาดเนี่ยโอ้ขอร้องเถอะนะสาธุสาธังนะโอ้มาเถอะนะการไรแม่มาโอ้มาเถอะนะการไรแม่มาเออกำไรต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะนี้อุ้ยขอร้องเถอะนะสาธุสาธุโอ้ยถ้าก้อนทองของเราตกลงมาสักสองชิ้นนะเมื่อกี้เนี่ยหืมเย็ดขี้ห้าพันก็เอาอ่ะห้าพันต้องเข้าแล้วล่ะจังหวะเมื่อกี้เฮ้ยนะอยากจะปรับไม้ไปที่สองร้อยบาทนะตอนนี้แต่ก็ใจเย็นดิเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งแดกโอ้โหโอเคมา กี่บาทว่าไป นะพนันกันปะ โอ้โห เย็ดขี้มาดิโอ้โหสี่พันไปเลยนะเพื่อนทุกคน สี่พันถึงด้วยว่ะเฮ้ยเย็ดเคโอ้โหสี่พันเป๊ะเลยโอ้โหมาห้าพันพอดีเพื่อนทุกคนโอเคปรับไม้กันต่อเลยแล้วกันนะขออนุญาตทำการปรับไม้ไปที่สองร้อยบาทเลยแล้วกันไม่ต้องคนตามวิธีการปรับไม้แล้วกันแล้วทุนของจิ๊บจิ๊บนะจ๊ะอืมเพื่อนเพื่อนพี่น้องสุขสุขค่ะโอเคมาแล้วกันต่อที่ก็โอ้จังไดละบาทนี่โอ้ยังเกลืออยู่มันต้องขัดโอเคนี่ประทงประทัดก็ยังได้อยู่เอาจังหวะนี้กระโดดไปดิโอ้โห ถ้ากระโดดแล้วแม่งโกนเสียบแล้วมึงโอ้โหหลักหมื่นเข้าแล้วทุกค่ะโอเคมาลงกันต่อดีกว่านี่เป็นไงก่อนนอเราโผล่มาอีกแล้วกี่พันว่ามาสองพันนะเพื่อนทุกคันจัดไปยัดเค นะฮะโอ้โหมาลงกันต่อดีกว่า ตอนนี้ โอ้ยส้มจ้าส้มจ้าพี่มาแล้วจ้าตอนนี้ห้าพันแล้วโอ้โหห้าพันเก้าร้อยมันทุกคนลดลงไปเรื่อยๆเอ้ยยังไงคูณสิบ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 ต้องเข้าละโอ้คูณสิบโอ้โห คูณสิบยัดเคหนึ่งหมื่นบาทโอ้หนึ่งพันคูณร้อยโอ้ยไม่ใช่หนึ่งพันคูณร้อยก็หนึ่งแสนอีกควายหนึ่งพันคูณสิบยัดเคหนึ่งหมื่นบาทว่ะเอาเรื่องว่ะโอ้โห โอ้ยรอมันนานแสนนานแล้วเนี่ยในที่สุดก็ได้กำไรสักทีมันทุกคนโอ้ยเป็นบันบนบารมีจุ๊บจิ๊บซะเหลือเกินแล้วมันทุกคนโอเคหนึ่งหมื่นบาทจัดไป super mega ด้วยนะมันทุกคนอืมก็เอาเรื่องเอาเรื่องกระชัยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคปรับไม้กันต่อไม่รีรอกันเลยนะชาขออนุญาตทำการปรับไม้ไปที่สี่ร้อยบาทนะมันทุกคนโอ้โหวิธีการลงทุนของจุ๊บจิ๊บนะเริ่มต้นที่ทุนหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ได้กำไรสูงสุดอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันกับไม้เริ่มต้นที่แปดบาทตอนนี้ปรับไม้สูงสุดอยู่ที่สี่ร้อยบาทแล้วดูสิว่านะฮะเกมนี้จะไปจบอยู่ที่กำไรเท่าไหร่มันทุกคนโอเคหลักหมื่นหลักแสนหลักหมื่นเข้าแล้วหลักแสนต้องมาแล้วจังหวะนี้โอเคโอ้ย นะโอ้โหขอชูโรงหน่อยดีขอกำไรหน่อยดีผมตึกค่ะหือจังใดละบาทนี่ขอกำไรหน่อยช้าช้านะช้านะช้านะช้าโอมาตนะโอมาตนะนะช้านะช้านะช้าโอมาตนะขอกำไรเถอะนะอืมจังใดละบาทนี่ จังใดละบาทนี่โอ้โห ต้องเข้าละจังหวะนี้โอ้โหยังเกลืออยู่ทุกคนขอร้องแต่สาธุสาทังเอ้ยสาธุสาทังสาตรงสาตังเมื่อไรจะมาโอ้ยา อืมขอกำไรหน่อยดิขอกำไรหน่อยเด้โอ้ย สาธุสาตังขอกำไรหน่อยเด้ นะมันขาดโอเคนี่ยังพอได้ส้มอยู่ส้มจ้าส้มจ้าพี่มาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะโอเคขยับเข้ามาใกล้ๆโอ้ตาละละมาดิ อืม ยังไงลงกันต่อดีกว่าโอ้ ขอกำไรหน่อยที่ครับเพื่อนๆนะสักสักเอ้ย จังไดละบาดนี้โอ้โหอย่าเกลือกันแบบนี้เลยทุกคนอุ้ยคูสิบคูสิบคูสิบอีกสักรอบไป เฮ้ยโอ้โหแม่งให้คูสิบแล้ววะโอ้ยเกียสองหมื่นโอ้โหประมาณก็ต่อยิดเครออะไรแล้ว โอ้โหสองพันคูสิบสองหมื่นอีกแล้วโอ้โหเมื่อกี้ก็ซ่อมคูสิบได้หนึ่งหมื่นนี้ก็โอ้โห โอ้ยทำไมดวงดีจังวะเนี่ยวันนี้เนี่ยโอ้โห ก็มาดิครับก็มาก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับ โอ้โหขออนุญาตปรับไม้กันต่อเลยกันทุกคนโอเคจัดไปนะปรับไม้กันต่อไปที่แปดร้อยบาทเลยแล้วกันทุกคนตามวิธีการปรับไม้และการลงทุนของจุ๊บจิ๊บเลยแล้วกันนะทุกคนอู้ยัดขี้นี่เป็นไงนะวิธีการปรับไม้ของเกมวัวทองสล็อตของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะเขาจะลัดไปที่แปดร้อยบาทเลยแล้วกันนะจริงๆวิธีการปรับไม้ของเกมนี้ก็สามารถเอาไปใช้กับทุกๆเกมได้นะจ๊ะมา หนึ่งพันหกร้อย บาทแล้วตอนนี้เราไต่กำไรขึ้นไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงหลักแสนเลยแล้วกันทุกคนโอเควันนี้หลักแสนต้องเข้าละขอกำไรหน่อยนะจ๊ะสมจ่าสมจ่าสี่ร้อยบาทของเราจัดไปจับเฟี้ยวกระเจียวทอดกันเลยทีเดียวสวยงามรามแท้แลตะลึงอารมณ์จ้าเลยนะจ๊ะมาแล้วก็ต่อดีกว่าโอ้มาแต่นาจังได้ละบาทนี่อืม มาแล้วก็ต่อดีกว่าจังไดละบาทนี่จังสี่กันดีตัวเนาะเออนี่ยังพอได้อยู่นะประตงประทัดของเราเอาเรื่องเอาเรื่องเอาใจมาดีเก็บตัวไว้ไปต่อนะมันตะคันได้กำไรกันต่อเนื่องสักขนาดนี้ดีๆกันเลยทีเดียวนะคะโอเคมาประตงประทัดของเราเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยมาดีจังหวะนี้นะส้มจ่าโอ้ยโอ้ยคูณสิบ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 โอ้ยยัดขี้แปดพันคูณสิบโอ้ยแปดหมื่นโอ้ยยัดขี้โอ้ยนิดเดียวจะอืมเก้าหมื่นสี่พันแล้วทุกคนโอเคหกพันบาทน่าจะถึงหนึ่งแสนแล้วโอเคเอาให้ถึงหนึ่งแสนเลยโอ้โห โอ้ ยัดขี้มาอ่างเปาเรื่องว่ะโอ้ยแปดหมื่นนะทุกคนโอ้ยยัดขี้ ของแท้ของแท้พี่มันของแท้น้อง โอ้โหพี่มันของแท้เป็นไงแล้ว โอ้ได้กำไรขนาดนี้ก็ดีแค่ไหนดีก็ไม่ได้อะไรนะจ๊ะเพื่อนๆค่ะโอเคนะขออนุญาตปรับไม้ไปที่นะ เออจริง ๆ มัน เท่าไหร่วะโอ้ยมันน่าจะสามพันหกร้อยนะโอเคขออนุญาตปรับไม้เอ้ย จริง ๆ มันต้องสี่พันไม่ใช่เหรอวะโอเคอุ้ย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 หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแล้วกันมาทุกคนโอเค พอเลยแล้วกันมาทุกคนไม่เล่นต่อแล้วกัน นะอือหือเย็ดเคมาดิถ้าวายไม่มาเยอะนี่ไม่ได้กำไรเนี่ยโอ้โหสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเย็ดเคสองสามสี่เลขก็สวย โอเคเป็นไง วันนี้มาทุกคนพี่บัวทองสุดดอกคอรากับทุนหนึ่งร้อยบาทเริ่มต้นทำกำไรได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบบาทนะทุกคนหกสิบหรือห้าสิบป่ะเออน่าจะหกสิบนะกลับมาเริ่มต้นที่แปดบาทตอนนี้ปรับสูงสุดอยู่ที่สามพันหกร้อยลุงนี้ปรับสี่พันดีกว่าไม่งั้นได้กำไรแม่ง น่าจะหนึ่งแสนสองหมื่นแน่นอนนะเมื่อกี้โอเคพอแค่นี้แหละนะฮะไม่เล่นต่อแล้วกันยังไงก็นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วสนใจวิธีการลงทุนวิธีการปรับมาต่างๆหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ลองนำไปเล่นดูกันได้นะจ๊ะอดใจไม่ไหวก็อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะปักหมุดได้เรียบร้อยแล้วกันโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้นะยังไงก็ช่วยกดกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกดกริ่งกดกริ่งให้กับช่องฟรีสปินจะไปทอดด้วยนะจ๊ะกับจุ๊บจิ๊บคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้แน่นอนกับ เจพี สตูดิโอ ด้วยนะจ๊ะยังไงก็นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ผู้ทองสุดหล่อขอลาและจุ๊บจิ๊บคนหล่อคนเดิมคนดีคนนี้ก็ต้องขออนุญาตกราบลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีแล้วบ๊ายบายเจ้าเจ้าแล้วเจอกันนะจ๊ะเพื่อนๆหนังสักสัก โอ้ยอ่างเปาอ่ะอ่างเปาคูณสิมาเอายัดเคเอาเรื่องอ่ะเออ